ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ชาวบ้านหวังรวยเล่นหวยกันใหญ่ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่าง เออ ชาวนาหน้าแดงหน้าดำมือที่กำเคี้ยวเกี่ยวรวงข้าวทุกอกทุกใจปวดร้าวราคาข้าว
สวัสดี วันวาเลนไทน์ครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันอาทิตย์ออกทริปอีกแล้ววันนี้เรามีไลแมนขาซิ่งนะครับพี่ฝัน อย่าไปบอกตาเอกนะว่าพี่ฝันแกขโมยรถตาเอกเอาไปขับ นะฮะตอนนี้เขาอย่าไปบอกใครครับเขาปิดกันให้แซดแล้วครับนี่ใส่เอาฮาหรือเอาไปขนของกลับ
คนสาวๆมีการกลับบ้าน
ถ้าเบียร์ดูคลิปนี้จะทำยังไงเนี่ย
อย่าให้เมียดู
ไม่ได้ผมรู้โลกผมรู้โลกรู้
เวรกรรม เนี่ย
แจ๋วแจ๋วเลย
แอนเตอร์ คือ
ออกทุกทริปออกทุกทริป
รับออเดอร์แลนด์ชายครับขายน้ำมัน
รับเฉพาะออเดอร์สาวๆใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ชาวบ้านหวังรวยเล่นหวยกันใหญ่ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่าง
เอาละครับเราก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้คนอยากทำบุญลงศพนะฮะ วันนี้ทำไมทางสายทาง หนองประดู่มีคนเดียวแล้วครับ
ไปหมดแล้วมั้ง
ไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับมือสั่นหน่อยเพราะปวดฉี่
วัด
อันนี้ออกกันทุกอาทิตย์เลยนะครับ โอเค
พี่ทำงานอะไรครับ พี่ทำงานอะไรครับออกทุกอาทิตย์เลย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดทริปกันที่นี่นะครับศาลเจ้าพ่อ ขุนรัตนาวุฒิมากี่ทีก็ต้องอ่านชื่อไม่รู้เป็นอะไรนะโอเคครับเราวันนี้เราก็มากัน5คัน5คน มีสมาชิกกันนะครับทริปสั้นๆวันเดียวครับเราส่งตัวแทนเข้าไปแล้วนะครับพี่แอลเขาก็จะไปเขียนชื่อทำบุญลงศพกันนะฮะ อันนี้เราก็ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินครับตอนนี้เราได้แล้วครับ แตงโมจะไปกินนี่นะครับพี่แอลเราก็จะ ทำบุญลงศพนะครับมาที่นี่
อันนี้เขามาเขียนชื่อเราไม่ต้องเขียนนะ ไม่ต้องเขียนเดี๋ยวรอเขาไปจับทีเดียวเลย ไม่ต้องเขียนเราไปแจกเราไปบริจาคเลย
ตอนนี้ก็กำลังรอทำบุญนะครับ เดี๋ยวพี่แอลเขาก็จะใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเขียนชื่อกัน ครับทำบุญกันนะฮะทริปสั้นๆครับ ออกมาทำบุญ หลังจากทริปนี้เราน่าจะหยุดออกทริปสักพักหนึ่งครับ เพื่อจะไปทริปใหญ่ ไป ประจวบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อ เอาละครับ วันนี้ ช่างแอลเราก็อยากจะจุดประทัดนะครับ ไปถวายด้านบนก่อนไปถวาย นะครับ น้องเขาบอกให้ไปถวายก่อนนะฮะ สะใจไหมน้อง สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวแกงริมตลิ่ง เมืองกาญนะครับ อยู่ตรงข้ามอยู่ใกล้ๆวัดถ้ำเสือ บรรยากาศร้านแบบว่าดีครับ อินดี้ดี เจ้าของร้านก็น่ารักดีอินดี้ นะฮะ สนุกสนานครับ แล้วก็สมาชิกก็มากันแล้วก็นั่งอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะฮะ แต่บรรยากาศร้านแบบ อินดี้จริงๆนะ เดี๋ยวเราดูตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับมา
ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ชาวบ้านหวังรวยเล่นหวยกันใหญ่ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่าง ชาวนาหน้าแดงหน้าดำมือที่กำเคี้ยวเกี่ยวรวงข้าวทุกอกทุกใจปวดร้าวราคาข้าวมันไม่ค่อยดีจะให้มีความหวังทางใดดูสดใสเท่าลอตเตอรี่เงินทองแม้ไม่ค่อยจะมีกระเบียดกระเสียนกระเสือกกระสน
น้ำเปล่าก่อน
กระวนกระวายเลขไม้เด็ดๆตามโพยตามเคล็ดตามวัดตามวา
นั่นไงสิ่งที่คุณพูดบันทึกไว้ในนี้
เทวดาขอให้ช่วยลูกด้วยถ้าลูกถูกหวย
เอาเฮ้ยเวรอะไรแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านข้าวแกง
จะเลี้ยงเทวดา จะเชิญมาตั้งวงกบ
ริมลิงนะ
ได้ครับ
เรา ปฏิขี้เมาและสวนเสฮาข้าวปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้รากไม้ทั้งกันโชกันชา
บรรยากาศเป็นไงครับพี่ ยอดเย็นเย็นดีนะครับ unseen แล้วครับเมืองกาญ บรรยากาศร้านครับสวยงาม อยู่หน้าวัด
ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟ
ถ้ำเสือเลยครับ อันนี้ทำอะไรครับทำ music เหรอครับ
ลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ชาวบ้านโชคร้ายถูกหวยกินหมดถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่าง เทวดาผ่านมาพบเห็นมนุษย์อุจจาระเหม็นร้องหาเทวดา ปัญหามันอยู่ตรงไหนคาบอกคาบใจชาวไร่ชาวนา ปัญหามันอยู่ตรงหวยวอนให้เราช่วยถูกหวยสักคราเทวดาหยุดคิดนิดหนึ่งก็บ่นรำพึงรำพันออกมา ว้า เทวดายุคนี้ก็ลำบากอดอดอยากอยากจนด้อยปัญญา วิชาอาคมก็ลดถอยเพราะมีเมียน้อยเลยไม่มีเวลา สังคมเทวดายังยุ่งมัวแต่จะมุ่งแย่งกันเป็นย่อยเทวดาเล่นด้วยได้ไหมเล่นหวยกันยังไงช่วยสอน
เคยซื้อ พักดีกับมันสองทีกลับมาใหม่ Android แม่งก็ทิ้งกูไปอีก
หลังจากที่กินกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างก็หมด
ลูเมียก็ทิ้งกูไป
ยังอยู่ยังอยู่
นะฮะ
ก็เป็น Android
ยังไง
แต่ก็ยังขายแพง ออปชั่นก็ยังน้อยเหมือนเดิม
9,000 กว่าบาท
กินชาครับน้ำชาล้างคอ
เก๊กฮวย
ทำไมชามีฟอง
ฮะ
ชาคุซ่า
เก๊กฮวยไหมเนี่ย
จากกุท่า
น้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวยอ่ะเก๊กฮวย
เป็นไงครับอาหารร้านนี้ข้าวอะไรนะข้าวแกง
สุดยอดเลยครับ
ริมลิง
ริมลิง
ข้าวแกงริมลิงนะครับ
หมดทุกอย่าง
ดูนะครับไม่เหลืออะไรเลยครับ
หมดทุกอย่างแม้แต่คนก็หมด
ก็ยังมีอันนี้ ส้วมตำอร่อยมากครับหมดไปแล้ว
น้าบวย ที่คุ้มในพล
เป็นไงครับ เอ๊ะทำไมชาคุซ่ายี่ห้อลีโอมีขายด้วยเหรอ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยนะ คาดว่าจะไม่ไปไหนต่อแล้วครับน่าจะนอนอยู่ที่นี่แหละครับ
จะสิงสถิตตรงนี้ เพื่อ ชีวิต
ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ชาวบ้านหวังรวยเล่นหวยกันใหญ่ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่าง ชาวนาหน้าแดงหน้าดำมือที่กำเคี้ยวเกี่ยวรวงข้าวทุกอ ทุกใจปวดร้าวราคาข้าวมันไม่ค่อยดี จะให้มีความหวังทางใด ดูสดใสเท่าลอตเตอรี่ เงินทองแม้ไม่ค่อยจะมีกระเบียดกระเสียนกระเสือกกระสน ขวนขวายเลขไม้เด็ดๆ ตามโพยตามเคล็ดตามวัดตามวาเทวดาขอให้ช่วยลูกด้วย ถ้าลูกถูกหวยจะเลี้ยงเทวดา จะเชิญมาตั้งวงกงเหล่าปฏิขี้เมาและสวนเสเฮฮาข้าวปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ผลหมากรากไม้ทั้งกันชงกัญชาอิสอาเพียบ ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ชาวบ้านโชคร้ายถูกหวยกินหมดถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างเอ้า เทวดาผ่านมาพบเห็นมนุษย์อุจจาระเหม็นร้องหาเทวดา ปัญหามันอยู่ตรงไหนคาบอกคาบใจชาวไร่ชาวนา ปัญหามันอยู่ตรงหวยวอนให้เราช่วยถูกหวยสักคราเทวดาหยุดคิดนิดหนึ่งก็บ่นรำพึงรำพันออกมา ว้า เทวดายุคนี้ก็ลำบากอดอดอยากอยากจนด้อยปัญญา วิชาอาคมก็ลดถอยเพราะมีเมียน้อยเลยไม่มีเวลา สังคมเทวดายังยุ่งมัวแต่จะมุ่งแย่งกันเป็นย่อยเทวดาเล่นด้วยได้ไหมเล่นหวยกันยังไงช่วยสอนเทวดา ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้เทวดาหวังรวยเล่นหวยกันใหญ่ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่าง เทวดาละหน้าแดงหน้าดำเพราะใจถลำติดลอตเตอรี่ชาวนาก็ไปดีไม่มีงานทำตะวันออกกลางจนใจและจนปัญญาเป็นเทวดาให้ทำไงได้อยู่บนฟ้าไม่มีน้ามีไรมีแต่ก้อนเมฆก็เท่าเขาอยู่ ค่าไฟยังไม่จ่ายดวงอาทิตย์ค่าน้ำยังติดและนี่ดวงจันทราโชคชะตาพาชีวิตลำบากถึงกับถอดหน้ากากจำนำชะดาปัญหามันอยู่ตรงหวยก็หวังจะรวยเป็นเศรษฐีเทวดาแต่ผ่านมาไม่เคยแทงถูกจนเข้ากระดูกกระเป๋าเทวดาถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ เทวดาโชคร้ายถูกหวยกินหมด ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้เทวดาโชคร้ายถูกหวยกินหมด ถูกก็ช่าง ไม่ถูกก็ช่าง ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้เทวดาโชคร้ายถูกหวยกินหมดถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่าง งวดหน้าจูจูนร้อยคูณร้อยอย่าลืมกลับด้วย
คนจนจนก็คนทั่วไปประชาธิปไตยสร้างจากประชาชนอย่างที่ราคาเพียงแค่เงินตราแจกคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพียงเพราะว่าความยากจนอนาคตมืดมนลูกหลานเราบรรลัย ประเทศชาติล่มจมประชานาตรมอนาคตมืดมัว ชีวิตของเด็กๆทั่วทั้งแผ่นดินไทยต้องไร้การศึกษา ก็ลูกหลานทั้งนั้นที่ขายแรงงานหนักจนเกินกายา เพียงเพราะคิดกันว่าเขาแจกเงินเชิญไปเลือกผู้แทน คนจนไม่ใช่คนโง่ผู้แทนพุงโตแหกตาประชาชนใช้เงินมาติดสินบนแล้วหลอกคนจนว่าประชาธิปไตยเห็นไหมล่ะ เชื่อเขามากไม่ได้หรอกพวกนี้ ประเทศกำลังพัฒนาจะเลือกใครมาควรต้องมี เป้าหมายผู้แทนบางคนมักใหญ่ มุ่งเอากำไรเมื่อใดเข้าในสภา แย่งเป็นรัฐมนตรีทำตัวบาดเสมีให้เห็นอยู่เต็มตา มันดูถูกชาวประชาถือว่ารวยรวยไหมครับสอสอ รวยสิ คนจนไม่ใช่คนโง่ผู้แทนพุงโตแหกตาประชาชนล้างบางกันดูสักคนขอแรงคนจนช่วยเป็นคนล้างบาง เขาว่าล้างบางไม่ใช่ล้างชามต้องจับล้างน้ำเอาตะแกรงกองไว้หาคนเดๆที่น่าไว้ใจบนแผ่นดินไทยยังไม่สิ้นคนดี คนจนก็คนทั่วไปประชาธิปไตยสร้างจากประชาชนอย่าตีราคาเพียงแค่เงินตาแจกคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพียงเพราะว่าความยากจนอนาคตมืดมนระบอบประชาธิปไตย
ถ้าจะเปลี่ยนก็มาทำไม ที่ตั้งกว้าง
ช่วยเป็นคนล้างบางล้างบางไปเลย ล้างบางบางคน ขอแรงคนจนเป็นคนล้างบางล้างบางไปเลย ล้างบางบางคน ขอแรงคนจนช่วยเป็นคนล้างบาง